บอกปู่ดิง่วงไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ยขำใหญ่
เอ๊ะขนาดนั้นเลยเหรอ
บอกปู่ดิง่วงไหม ฮะ
รีวิวเลยปะเนี่ย
รีวิวเลยรีวิวเลย
ก่อนกิน
รสชาติ
ยังไม่ทันจะเห็นเลย
ก่อนกินและหลังกิน
ก่อนกินว่าก่อนกินว่าแย่แล้ว หลังกินแย่เข้าไปอีก
รับแม่มาด้วยเนี่ย
โอ้ยขายของ
ไม่ได้รับมันขายของ
เขาอยู่กันในแมทแล้วในแมทเขาไปอยู่ด้วยแล้ว
แม่ไปช่วยได้ไหม
เขามีเพื่อนแล้ว
เอาแล้วนะแม่ตอนนี้ทำอยู่โรงพยาบาลอยู่ป่ะ
โอ้แต่นก
แม่เขามาซื้อซา
ออกแล้ว
อ้าวเหรอเกษียณแล้วเหรอ
เล้งเขาเนี่ย
ใช่ใช่
เลี้ยงลูกใครตอนเนี้ย
ดีแท็ก ดีแท็กตายสนิทเลยตรงนี้เนี่ย
เขามาทำไอ้หนมครก
ไม่มี ไม่มีคลื่นหรอก
ไม่มีคลื่น
เรียนแบบไอ้ จะแข่งกับไอ้นั่นเจ๊แขก
แล้วนกไม่ได้ตั้งเสาป่ะดีแท็ก
อืม
ก็ต้องมี Wi-Fi ไหมเนี่ย
นะ
มี Wi-Fi ป่ะ
ไม่มี ยกเลิกไปแล้ว
ดีแท็กก็
ยกเลิกไปแล้วไงตอนแรกมีอยู่
ดีแท็กดีแท็กไม่ค่อย work แถวเนี้ย
ไม่ work แถวนี้
อ้าวทำไมทูมี
มีอะไร work ทู
ทูทู work
<laughs> ทูเต็มเลย
ใช่
อะไร
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
เต็มหรอของผมมันขึ้น สี่จีนะ
พี่ก็ใช้ดีแท็กใช่ป่ะพอพอมันดีแท็กมันไม่ดีพี่ก็เลยใช้ทู
สี่จี หกสาม
มันขึ้นสี่จีไม่รู้
ขออะไรแล้วหนู
work หรือเปล่า
ขออะไรแล้ว
โอ้โหด่าไม่ยินไหมเนี่ย บ้าน
จ๋ามาถึงสายๆกันหน่อย
ไปจับไปจับไปจับหนูมาล่ะ
ฮะ
ไปจับหนูมาล่ะ
ไปเปิดไก่
ไปไกลอ๋อไปจับหนู
หนูแช่อยู่
โอ้โหแช่ไว้เลย
ยังไม่ได้ทำเลย
มีเยอะไหม
ฮะ
เดี๋ยวจัดเองนะ
ไปจับกระรอกเนี่ยรุ่นจะกินกระรอก
เหลือนู่นเหลือนู้นสามตัว
ยังมีอยู่ใช่ไหม
ยังมีอยู่
ยังยังตัวแดงๆอยู่เลย
อืม
เอาไปนี่
ป๋ากินเปล่า
อืมไม่กิน
อืม
ไม่กิน
เอานึกว่ากิน
ไม่กินเหรอ
ป๋าป๋าคนเมืองการยังไงวะเนี่ย
ไม่กิน ไม่ไม่กิน
อะไรเนี่ยอาหารป่ากิน
ต้มพะโล้เนี่ยโอ้โหยังอร่อยเลย
อะ
ไปปิ้งกันเนาะ
อาหารป่ากินทุก
ไม่
ถ้าไปเผา
อย่าง
ไม่กิน
กันนะรุ่นนะใช่ไหมหนูอ่ะ
หนูไม่กิน
เออ
ถอนขนยัง
อันนี้ถอนแล้วแช่อยู่
แล้วก็เอาไปคั่วกับเหล้าให้มันไม่มีกลิ่น
นี่ไง
ใช่
แม่กลัวอยู่เนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
คั่วกับเหล้าสักสักสองสอง
เราข่าวนะ
คั่วกับเหล้าขาวไม่ให้มัน
กลมนะ
ต้องเอาต้องเอาเหล้าขาวไอ้นี่
มีกลิ่นสาบ เอาไปเอาไปเผาก่อนแล้วก็มาสับสับสับแล้วก็ไปคั่วกับเหล้าขาว
เบื่อตอนสับนี่แหละ
ไม่ให้มันมีกลิ่นสาบ
อืมอืม
สับเป็นละเอียดนะ
ละเอียดดี
บ้านที่ทำอย่างเงี้ย
โอ้ แม่เวลาแม่สับนะบอกให้
ใส่ใส่มะพร้าวเหรอ
เป็นชั่วโมง
มีมีแบบใส่มะพร้าวกับแบบธรรมดา
ผมเป็นชิ้นๆเลยนะ
อ๋อถ้าใส่มะพร้าวแบบคั่วกลิ้งเลยนะ
เหรอ เออใส่มะพร้าวอ่ะแต่บ้านฉันใส่มะพร้าว
ใส่แบบคั่วกลิ้ง
เหรอป้าได้หน่อยใส่มะพร้าวเหรอ
มะพร้าวคั่วแห้งๆอ่ะแห้งๆเลยอ่ะ
ใส่มะพร้าวเป็นลูกอ่ะที่ทำเสร็จแล้วก็ใส่เป็นมะพร้าวอ่ะ
แล้วก็ใส่อะไรนะ
อันนี้เนื้อล้วน
มะพร้าวอ่อน
เม็ดอะไรวะเม็ดเม็ดพริกไทย ใส่มะกรูดปั่นฝอย
เฮ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
ลูกค้ามา
ๆเพราะว่าเอาหมูไหมโลละร้อยหมูหมูหมูมันก็เป็นแม่
หมูแม่หมู
เอาเลย
แจ๋ว
หมูป่านะ
หมูป่า
หมู
เหม็น
ๆแถวนี้ก็ซื้อ
หมูหน่อย
หมู
บริการถึง
แถวนี้เหม็น
เอาโคนหั่นอ่ะ
คิดว่าหมูป่า
มีใช่เครื่องไหนหมูเนื้อทั้งนั้นน่ะ
ติดกี่วัน เนื้อเหมือนกันนะ
ในกระตั้งในกระต้าน่ะ
ปกติเต็มร้านเลยนะ
ยุดบอกว่าใส่ใบตองก็ใส่จริงๆนะ
<laughs> เอา
เอาแล้วขายปกติก็ใส่ไม่ใช่เหรอ
ถ้าถ้าห่อกลับบ้านนะคะ
ใส่ถ้าไม่ห่อกลับบ้านไม่ต้องใส่
ไม่ใส่
แหมแล้วนี่อยากใส่กันแล้วเกินจะให้เราไปตอง
เขากลัวเขากลัวไอ้นี่
กลัว
ไม่
กลัว
ไม่ตรงปก
เหมือน
กลัวไม่ตรงปก
เนี่ยเบียร์
บ้าทำไมแกยกมาเหมือนเบามาก
คืออะไรอ่ะ
อะไรของป๋า
เบียร์ เบียร์ป๋า ป๋าสั่งเบียร์ไว้
ว่า เฮ้ย
เครื่องปรุง
พี่เนียนสั่งเบียร์ไว้ลังนึงอ่ะ
อ๋อ
ไว้ให้ป๋า
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
กล้วยอบเนย
คืออะไร
เออ
อะไรเนี่ย น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ถ้าไม่ใส่น้ำตาลปี๊บก็ไม่อร่อย
บอกเขายังทำอยู่เหรอ
แล้วเขาสั่งตอนไหน
เออ
เขามาสั่งตอนไหน
ตาลปี๊บหอม
ใคร พี่เนียนอ่ะ พี่เนียนไลน์มาบอก
รู้
เขาไลน์
แล้ว
เลยวะ
ไม่ยอมมาจะมาสั่งได้ยังไงไม่
เขาไลน์มาสั่ง เขาไลน์
เออ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
มาสั่ง
สั่งใครอ่ะใครขายอ่ะ
นี่
อ๋อเหรอ
โทรมาสั่งเฉย
โอ้โห พี่เดียนนี่มาถึงก่อนเลยเหรอ
เออ
ทำไมไลน์มาเลยอะ
ไม่ยอมมานะแต่สั่ง
อ๋อที่ซื้อไปตอนนั้นเหรอชู
ใช่
โอ้แกะไม่ออก
เอาเหรอ
ลุ้นลุ้น
แหมเหมือนอะไรกันเลย
แกะยากวะ
เอาไม่ดูนู่นแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จเลย
อันนี้กำลังกำลังปรุงอยู่
เพียบเลยอะเท่าไหร่เนี่ย
มีกับแก้มแล้ว
ยี่สิบ
เยอะมาก
เย็นนี้ ถุงขยะเปียก
ข้าวมายัง เดี๋ยวเขาทำให้กิน
โอ้ถ้าใครจะกินนะต้องบอกเลยใครจะกินโทรมาสั่งก่อนล่วงหน้าสักชั่วโมงนะ
อืม
ใช่
ทำนานมากเลย
บ้าเขาทำทีเยอะอ่ะ
เยอะเยอะ
มันมันไหลไหลนี่ไง
เออ เครื่องเยอะอ่ะ
ไหลชาม
ปกติเขาจะโทรมา
มีจำกัด
แค่ได้กลิ่นน้ำซุปกูก็หิวจะเป็นลม
ใส่พริกกันเอง
ที่ที่กินอร่อยไม่ใช่เรารอนานนี่แหละหิวดักโอ้โห
หิว
จะได้กิน
จะจะได้กินเยอะๆไง
กระเพาะรั่วเลย
นี่เขาอยู่ที่อันนี้นะ
อันนี้อะไร
เน้นคือกากหมู
อ๋อ
ส่วนมากเขาจะเน้นกากหมูกัน
เหรอ
อืม
ตู้ไหนตู้ อ่า
อันนี้เสร็จยังเนี่ยจะไปเสิร์ฟให้
เดี๋ยวยังเหลืออีก
ป้า
มะนาวมะนาวกับหมูแดงอีก
เออว่ะยังไม่มีหมู
เออ
ไอ้ถุงนี้ไม่รู้ว่า
มะนาวหันยัง มะนาวยังเลยมะยาย ยายหมูแดง
ตัวน่าจะใหญ่สีตัวมั้ง
ยายหันหมูแดงให้มา
แข็งแช่แช่ไว้เลยแช่ฟิตไว้
ยายได้มะนาวหนูหันเอง เอามะนาวนี่ ยายหนูหัน
ทำแช่ฟิต
น้องอยากไป
ไว้ป่าโดยเฉพาะเลยนะ
ไปไหนกันนะวันนี้ไม่ได้ไป
ยายหันหมูแดง
ให้ชิมรสชาติ
จะไปที่หกก็วางแผน
โอ้มีปลาด้วย
ติดเย็บติดเย็บผ้านะไม่ติดเย็บผ้าก็มาด้วยแล้ว
นั่นแหละบอกโหบอกพี่เนียนทำไมไม่มาอู้พี่ติด
โอ้ป้าแขกแท้ปลากินเหรอ
เออ
เย็บ
เนี่ย
เซ็งเลย
เนี่ย เนี่ยมันหายไปเนี่ยหน่อยนึง เนี่ยมันหายไปหน่อยนึงอ่ะใช่ไหมล่ะ อ๋อราคาเดี๋ยว
หน้าตามาแล้วใกล้ละใกล้เหมือนแล้ว
เหมือนมาไม่รู้เหมือนเหมือนปกไหมเนี่ย
แพ้ได้ไหม
ใกล้เหมือนใน
หิวข้าวกินข้าวป่ะจะกินก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
แค่มากินก๋วยเตี๋ยว
ยังเหลือ หมูแดงนะคะ
แม่มากินก๋วยเตี๋ยว
ยังไม่เสร็จนะ
น้ำน้ำ
ยัง นี่แหละเขาถึงโทรมาก่อน
เหรอ
บางคนอยู่สุโขทัยรีบโทรไปเลย
อืม
เป็นชั่วโมง
เชียงใหม่ขับมากินอยู่
นั่นแหละ
เอาสามชิ้นพอ
ปกติเยอะกว่านี้
เอาเด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟได้
มาเลยเด็กเสิร์ฟ
ใส่พริกเองนะคะ
นะพี่หน่อย
โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ
เหมือนไหม เหมือนหน้าปกไหม
เอาของใคร ไอแอนเอา
เอาเลย
ของให้แอนสีเส้นขาวอยู่นี่
หายเส้น
รถครับ
ครบคนปะเนี่ย
เรามีเหลืองนะ
อันนี้นี่เส้นขาว
เป็นขาวใครวะ
มะนาว กวน
ไม่รู้ อีกกี่จานครบคนปะเนี่ย
อันนี้ของใคร นี่ของเรามันครบแล้ว
เอาไม่เอาเส้นหมี่เหรอ
ถ่ายมัน
ครบ
ป้านี่
บ้านบ้านไม่กินเหรอ
กันเปล่า
เดี๋ยวป้ากินกับแม่ก่อนแล้วก็ป้านะป้ากินอีกจานหนึ่งเนาะ
ปั้น
บ้าน
ให้รถให้รถชิมก่อน
เอาเอาเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำไหมเอาน้ำไหม
ยังพอกินข้าวเหนียวหมูมาหน่อยแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
บอกว่าอยากกินอยากกินมา ไม่รู้เรื่องหรอก
หิวไหมเนี่ยแล้วบ้าน
ป้ามาชิมชิมกับแม่ก่อน
หิวนะ
แต่ว่าแกก็กินข้าวพร้อมกันได้เลยนะข้าวอ่ะกับข้าวก็มีนะ
เอา
มีปลาสองตัว
เอาแกก็มีเนี่ยปลาเนี่ยเอา
เออ
ไม่ยอมแก่อย่างเงี้ย
น่ากินข้าวดิ
มา
กินข้าวได้
กินปรุงเลย
บอกให้ตะอ้วนกินข้าวอ่ะบอกอีกรออ่ะ
มาน้องมัน
มา
เดี๋ยวก่อนมึงเนี่ย
นั่นแหละช้อนนั่นแหละคนจะใช้ช้อนยาวช้อนสั้น
สิบแปดทีมก่อนเลย
อืม
บอกเขาสิ
ทีเด็ดทีเด็ด ขอเบิ้ลได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะทำไว้เลย
เอาเลย เดี๋ยวเบิ้ลผัดต้องเบิ้ลผัดนะ
นะ
เออผัดอีก
เออยังมีผัดอีกนะ
แม่บอกกูยังผัดหมูอยู่เลย
เออ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลวก
เออเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวผัดอีก
เออ
กิน
อืม
เบิ้ลได้แต่ห้ามซ้ำเมนู
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
เอาก๋วยเตี๋ยวผัดเป็นถาด
อร่อยดีครับ
เนาะใส่ถาด
ไม่รู้
รสชาติ
หึ
ไม่รู้หิวเปล่า
ไม่รู้อยู่
น่าจะหิวอ่ะดูแล้วอ่ะ
นี่มะนาวถ้าจะกินได้สักห้าคนดูแล้ว
ถ้าไม่เปรี้ยวก็มะนาวเพิ่มได้นะ
ถูกใจมากเลยมะนาวบีบ
มะนาวน้ำเยอะ
อืม
เนี่ยเนี่ยซื้อ
อืม
มันกระเด็นเลยอ่ะ
ซื้อนี่ไว้อีกเนี่ยเนี่ยมีขนมด้วยอ่ะ
น้ำแตกซ่า
อืม
พี่ พี่
อืม
พี่พีก็เอาต้มมะนาวใส่
อ๋อป๋ากินเส้นเล็กใช่ไหม
โบ๊ท
อืม
โอ้โห
เป็นไง
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้อง
ใช้ได้ว่ะ
อืมมัน
ปรุงเลย
พี่ค่ะ
ต้องปรุง
แต่พริกอ่ะ
แย่
มะนาว
พริกอยู่นี่นะ
<laughs>
พริกอยู่ไหนบ้าง
อร่อยสิ
กินเสร็จที่นี่
ไม่ใหญ่พัดไทยก็ได้เดี๋ยว
คลุกให้น้ำตาละลายอ่ะ
ลูกนะ
ได้
ที่นอนใช่ไหม
นะ ก็ถ้าไปนอนไร่ก็ไปนอนนั่นแหละ
ไปนอนไร่นั่นแหละ
ก็ไปนอนนู่นน่ะ
เออ
อืม
เถอะ
อืม
ไม่มีเต็นท์มา
ถ้าตอนเย็นๆ
อืมมีเต็นท์อยู่สองหลังแต่
ที่นี่
ได้เอาเต็นท์มามั่งปะล่ะ
ไม่รู้ผูยัง
มันก็นอนในบ้านได้ไหมเหรอ
ในบ้านมันในบ้านได้ผมในบ้านก็ได้หน้าบ้าน
ในบ้านก็ได้หน้าบ้านก็ได้
เออ
ก็ได้
ในบ้านหน้า
อืม
หรือจะกางเต็นท์ข้าง
บ้าน
นอนในนาเลย
ล่างก็ได้
แต่ถ้าเกิดอยาก
ก็ได้
ในนะ
นอนกลางเต็นท์
แต่ถ้านอนแบบ
แล้วไม่เอาเต็นท์มาเหรอ
ก็ได้
คนเดียวนะแต่ไปละสะท้ายมันก็ได้
ไม่ผมเอาที่นอนกับมุ้งมา
อ๋อ ได้เลยที่บ้านได้เลย
มียุงป่ะ
นะ
มียุงไหม
ไม่ลืมเอานี่มาเนาะ
มียุงตอนเย็นยุงเยอะ
เดี๋ยวพี่กินเบียร์ไปพี่ไม่รู้เลยว่ามียุง
มุ้งมุ้งมุ้ง
อืม
เอายุงไม่กัดหรอก
เดี๋ยวเราอะ
เฮ้ยอย่าอย่าเผลอไปโดนสาเว้ย
มีแล้วเหรอ
ในห้องก็นอน
นะมีมีขุดเพิ่งจะขุดเพิ่งจะปล่อยขุด
ในห้องก็นอนได้ แต่แต่ นอนที่นอนตะนกไม่ได้
ปกติอยู่ปะเนี่ย
หึ
นะถ้าไม่เคยซักเลยนะตะนก
ถ้าไป ทำไร่ทำนาก็นอนนู่นตลอด
มีผ้าห่มผ้าห่มมา
เอ๊ะหรือมันรั่ว มุงอ้วนมุงได้ซักมานะ
เห็นพี่มาหาแก
เอ๊ะไม่ใหญ่บอกที่นี่ไม่ใหญ่ซักมุงไว้สองปาก
พี่มาหาแกก็มานอนอยู่
อืมถ้ามันถ้าวิมหามาก็นอนในไร่นะ
ลุงมาหานะป้าเผานอนนอนในบ้านลุงมาหากับตะเป้น่ะกลางเต็นท์นอนหน้าบ้าน
มากางเต็นท์กันนอนอยู่นะ เป็ด เป็ดเรานอนคน
ตอนแรกนอนนอนข้างล่างทำไปทำมาฝน
คนไหนวะตอนนั้น
พี่มหาตาเป็ดอ้วนๆนะท้วม
ตกไงลุงยก
อ๋อ
ที่ไปกับพี่มหาตลอดแหละ
โอ้โห
รู้จักพี่เป็ดเหรอ
หรือมานอนในบ้านก็ได้
พี่ลมไงวอนอกอ่ะ
เออเรื่องพี่ลมมารู้เลย
พี่ลมอ่ะอ่า <laughs> อะไรก็ชื่อเป็ดที่เล่นชื่อเป็ด
ถ้าไม่รู้จักจะแนะนำให้ป๋าไปถวายพระเหรอจะรู้จัก
อืม
พรุ่งนี้ไม่ขายเหรอ
พรุ่งนี้หยุด ปกติเราจะหยุดวันนี้
อยู่เสาร์อาทิตย์เหรอ
อืม
ไม่ปกติเราจะหยุดวันเสาร์เพราะวันเสาร์นะคนมันจะเงียบ
ผมเป็นเงียบ
แล้วเราก็บอกก็เหนื่อยด้วยแม่ก็
เฮ้ยอันนี้อันนี้คิดตังค์แล้วอย่าอย่าให้กินฟรีไม่เอานะ
ล้าแขน เอาไว้เหมา
จันทร์พุธ
เอาเหมาเหมาไปเลี้ยงที่ที่โฮมสเตย์ตะนก
ศุกร์ขาย
โอ้โหเสร็จดิ
นึกออก
อ๋อที่เนี่ย
เออ
แล้วป้านที่ป้านเสียบไหมของฝาก
แล้วก็
ไอ้วัดนั้นอยู่ไกลไหม
เสียบมีดอ่ะ
ว่าไหน
มันชื่อวัดอะไรอ่ะ
ที่เขาไปเที่ยวกันน่ะวัดพิพัฒน์อะไรอะ
พิพัฒน์มงคล
แมวมาด้วยนะ
โอ้
ไปอีกประมาณสักห้าสิบ
ไปดิทุ่งเสลี่ยมอ่ะไปดิ
เออ
ห้าสิบหกสิบโลมั้ง
ไปอยู่แล้วแต่ว่ามันไกลไหม
ไกล
ไม่ไกล ก็อยู่ในจังหวัดสุโขทัยนี่
ก็ search ในนี้เลยวัดพิพัฒน์มงคลอ่ะ
เอาชื่อหน่อย
search ในเน็ต
เราจะไปวันเราจะไปวันไหนวันนี้หรือวันพรุ่งนี้
วัดพิพัฒน์มงคลทุ่งเสลี่ยม
ไปวันนี้ปะล่ะ หรือไปพรุ่งนี้
วันนี้ก็ได้นะเพราะเวลาเยอะ
พรุ่งนี้
กว่าจะ
มาตั้งหลายวันไปพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้ก็ไปพักผ่อน หรือจะไปเที่ยวก่อน
พรุ่งนี้จะไปพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวไง
พรุ่งพรุ่งนี้พี่หยุด
วันนี้เขาอยู่
เออพรุ่งนี้พี่เขาหยุด
วันนี้ก็ขายครึ่งวันเท่านั้นเดี๋ยวพี่ก็เก็บแล้ว
อืม
ไอ้ไอ้
เดี๋ยวพาเที่ยว
อ่ะจริงๆไม่ไม่เน้นรวย
อะไรนะไอ้เป้ามาไม่ทันแล้วปิดร้านก่อน
ถ้าเหนื่อย
นี่ไงอ๋อนี่มัน
ไม่ ถ้าเหนื่อยปุ๊บแม่ปิดฉากแล้วปิด
ปิดนะ เส้นหมดเอาเส้นซ้อนเลยนะ
ไม่เอาแล้ว
ไอ้เป้ามาไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอจองไว้ให้เป้าก่อนนะ
จริงๆแม่เราเนี่ยไม่ไหวแล้วถ้าถ้าวันไหนผัดเยอะมากอะเออไม่เอาแล้วปิด
เนี่ยเหรอ
แกก็เมื่อยมือเลย
เถอะ
วัดพิพัฒน์อะไรนะ
แขน
โอ้ย
วัดพิพัฒน์มงคล
วัดพิพัฒนาราม
บอกพวกบอก
ที่นี่มันมีที่เที่ยวกี่ที่อ่ะ
รู้คน คนแบบไม่ได้ว่างเลยส่วนมากเขาโทรมากันไง
แถวนี้ ก็มีเมืองเก่าอ่ะเนี่ย
เพราะว่ามันมันจะช้าใช่ไหม
เราไป
หลักๆ
ล่ะถ้าอะไรที่เราผัดมันจะช้าเขาก็จะใช้
บ่อยแล้วไง สวนสัตว์
เออ
โทร
สนามบิน
ช่วง
มา
บนโลก
เขาเลย
ถึงก็ปุ๊บเลย
ไม่มีคนเลยแต่ทำไม
สวนสัตว์ดุสิต
เห็นพี่เขามาแล้วก็บอกสวนสัตว์ดี
ไม่ว่าง เดี๋ยวนั่งคอยก่อน
สวนสัตว์มีสนามบิน
ดีไหมก็กว้างดี
ไม่รู้ยังไม่เคยไปอ่ะ
สวนสัตว์ที่ไหนอ่ะ
ฮะ
สนามบินสวนโลกอ่ะ
ช่วงนี้เขาเขาได้ข้าวได้อะไร
มีวัดพิพัฒน์แล้วก็ที่
เออ
คืออะไร
เขาทำข้าว
แบบ
ไอเนี่ย
ไง
กินแล้ว
ทำข้าวเขาก็เกี่ยวข้าว
อะไรนะ
กินแล้ว
กันได้พอมีรายได้ไง
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเปิ๊บอะไรเนี่ย
มีอยู่ช่วงนึงช่วงนั้นนะไอ้
โอ้ยเปิบสีสัตว์นู่นไปอีกเป็นร้อยโล
ช่วงที่ช่วงโควิดช่วงอะไร
เดี๋ยวหย่อนขา
อืม อืมถ้าเปิบสีสัตว์
เงียบเขาก็ตั้งใจ
ขนาดถูกๆเนี่ยนะ อ่าแล้วข้าวแกได้ยังเนี่ย
ใกล้จะแก่แล้ว
อีก ไม่ถึงประมาณสิบวันแหละ
อืม
อีกอาทิตย์กว่า
อย่าไปอย่าไปตากบนถนนล่ะ
อืมไม่ต่างหรอกโดดปุ๊บขายปั๊บ
ซื้อข้าวกิน
<laughs> ซื้อข้าวกิน
เกี่ยวแล้วขายเลย
บ้านเป้าอยู่ตรงไหน
นะ
แล้วเกี่ยวแล้วขายเลย
ก็แต่รถดูดนะมาดูด
ตรงไหนอ่ะ
นะ
แต่ว่าบ้านจะบ้านเป้ามันอยู่ตรงไหน
อยู่ทุ่งไอโห่อะ
ทุ่งไฮโฮ
อืมบ้านเมียมัน
โอ้
ก็ที่เราใบที่ว่า
แล้วบ้านไอ้เป้าเองมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
อุบลไง
อุบลอุบล
อ๋อ
อืม
เดชอุดม
นั่นแหละที่เราเอาไปเลี้ยงไอ้ก๋วยเตี๋ยวลูกน้องไอ้ชัยแหละ
เอ้ามันได้เมียนี่
อืม
นี่
กรมทาง
โอ้โห
เขาเปิ๊บ
อืมสีสัตว์
ที่เขา
ป้าไปทำที่
สีสัตว์ถ้าจำไม่ผิด
ศรีสัช
อืม
สีสัตว์
นาลัย
เออมันอยู่ตรงไหนอ่ะก๋วยเตี๋ยวอะไรข้าวเปิ๊บข้าวแป๊บอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวนี่
สีสัตว์นู่น
เดี๋ยวเขาเปิดตรงไหนวะ
อยู่สีสัตว์
ก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรนะ
ศรีสัตว์ศรีสัตว์
สีสัตว์
สีฟ้าพรุ่งนี้
ประมาณร้อยน่าจะร้อยกว่าโลแล้วมั้งเนี่ย
มีอะไรเที่ยวแนะนำเลย
ไม่ไป
ไม่ไป
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะร้อยกว่าโล
เดี๋ยวอะไรเว้ยที่เขาไปกันนะ
ที่อะไรมัน
ไอ้ไข่ที่เขาไปกันนะไม่ใช่
อ๋อ สุราษฎร์อันนั้นต้องสุราษฎร์แล้วแหละ
ทาง
ไม่ใช่สุราษฎร์สุโขทัยก็มีไข่
ไข่เลยเหรอ
มีทุกจังหวัดแหละ
มีทุกจังหวัดแล้วตอนเนี้ย
วัดคลองหนึ่งยังมีเลยตรงบ้านผมอ่ะ
<laughs> ไอ้ตรงนั้นนะนะ
ไข่อะนะ
นี่
มีทุกที่แหละ
ไข่
เกือบทุกที่เลย
อู้เขาบอกเขาจะให้ฉัน
อืม ก็คุณเธอไปเอากันนะ
เขาบอกว่าเพื่อน
เอาป๋ากินดิ นั่งมองดิโอ้มาตั้งไกลเนี่ยกินนี่
กูเริ่ม กูเริ่มเริ่มอืดแล้ว
นี่เขาเขาให้ไปเอาจริงเขาบอกว่า
อดหลับอดนอนมาเนี่ยกินกินเข้าไป
ย้ายคนแรกใหญ่เนี่ย
แม่อุตส่าห์ผัดมาตั้งสามจาน
เฮ้ยกินฝีมือผม
นะ
ผ่านได้ได้
กินไม่หมดแล้วเลยเนี่ย
นี่ของเมียนี่ไม่ใส่ใจได้ไงเนี่ย
เนี่ยป๋าโทรมาสั่งเลยเนี่ย
ลายมาตั้งเลยอะ
อืมไลน์มาสั่งเลย
ไลน์มาบอก ไลน์มาบอกวัน
เออพี่พี่บอกลุงบอลมาป้า
เอาจริงๆ
เมื่อวันพฤหัส
พี่พี่บอกลุงบอล
ผมว่าแถวนั้นก็มีขายเยอะแยะนะไอ้กล้วยเนี่ย
ก็ไม่รู้
ไม่ลอยไม่ลอย
ไม่หรอก
เขาว่าไม่เขาว่าไม่อร่อย
ไม่อร่อยใช่ไหม
มันมัน
เขาว่าอันนี้อร่อย
เขาไปไว้เป็นเดือนนะ
เหรอ
อ๋อถ้าแถวนู้นผมไว้เป็นเดือน
ไม่ใช่บอบอลลูกบอล
อืม ข้าวสิบสี่กิโลเลยนะ
ใช่ไหม วัดไหน
วัดวิพัฒน์
ใช่ไกลเหมือนกัน
ไก่
แต่เปิ๊บไกลกว่าอีกสีสัตว์นู่น
โอ้
ไม่ไปไม่ได้เลยวัดเนี้ยต้องไปเลยไฮไลท์เลยอะ
ให้ป้าถ่ายป้า
แซงแซงรถน้ำมันเลยเว้ย
ไปเอาอะไรมานั่นน่ะ
ฟักทอง เหมือนกันแหละทอดคล้ายๆกัน แต่ฟักทองจะแพงกว่ากล้วย โอ้นี่
ข้างบ้าน
น่าใช่
เจ๊เจ๊กล้วยอบเนยบอกเอาเอาเอาไปเลี้ยงเขาไปรับแขก
ลง
อืม ปกติกินกินแต่เบียร์
เขาให้
เขาให้อะนะ
เขาให้
อืม
ไม่ก็ใจดีจัง
โหใจดีจัง
อุ้ยใจดี
เออ
เอา
มันเยอะกว่าป่าซื้อเยอะ
ทอด ทอดไม่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ความอ่ะ
เออวางดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อถุง
นี่เขาทอดใหม่
เอายาง
ลูก
ไม่
มัด
ใหญ่ๆยังไง
กินเลย
แล้วไปกิน
เฮ้ยเหมือนมันร้อนอยู่เลยเนี่ย
อัน
ก็
ชู
อันนี้
เขาทอดเขา
ร้อนเขากำลัง
กล้วยเขาก็ให้มา
กำลังทอดอยู่
เอาแล้วจะไปปิดแล้วมันก็จะไม่กรอบอ่ะดิหรือว่าไง
เดี๋ยวอีกสักพักก็ได้กินก่อน
เออ
ออกใหม่ๆอร่อย เขาทอดใหม่ๆเลย
เขาทอดทุกวัน
เนี่ย
เขารู้เขาบอก
เดี๋ยวเพิ่งปิด
วันที่เราไปซื้อกล้วยอบเนยเราเล่าให้เขาฟังไงว่าเพื่อนตนบจะมาเขาก็เลยบอกเออเดี๋ยวเขาทอดอ่ะ
แหม โอ้
ถ้าเขามามาเอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะให้เอาไปเลี้ยงเขา
ถือ
เอาแล้วก็ใส่อันนี้ หอมเหรอ
นี่เขารู้ว่าจะมากี่คนเนี่ย ทำไมนี่โห
เขาไม่รู้เราบอกมากันสามครอบครัว เขาก็ยกมาให้เลย
นึกนึกว่าเขาบอกมาหนึ่งรถบัส
โอ้ถ้าหนึ่งรถบัสก็คงจะให้เยอะกว่านี้เลยนะ
มันไม่เยอะเนี่ย
ถ้าถ้าอยู่บ้านมีมีเหลือนะเนี่ย
แต่แต่ถ้านี่กินนะนี่ชอบกินนี่มากกว่า
มีแจกอะ
เป็นเนี่ยเหรอ
เออมันไม่แข็งมันไม่ค่อยติดฟันไง
อันนั้นมันแข็งแล้ว
มันจะแข็งหน่อยแต่นี่เขาต้องทำบางนะเจอหนองตูมหนา
ต้องให้มันไอ้นี่ก่อนหายร้อนก่อนค่อยนี่
ให้หายร้อนแล้วก็
อืมมันก็หั่นสวยเนี่ย
เดี๋ยวแบ่งกันไปกิน
เขาใช้เครื่องหรือใช้มือหั่น
ไอ้คนสไลด์
ใช้เครื่องใช่ไหม
คน
ใช้คนแต่
คนคน
อ๋อ
มันมี
คนคึก
มีดมีดสไลด์นะ
เหมือนกับเป็น
อืม
อืม
ไม่กิน
ถ้ามันหั่นแบบนี้มันไม่ไหวแล้ว
มันจะหกแล้วหล่นแล้ว
ก็ไปทีเดียวก็สี่ห้าแผ่นอะปื๊ดปื๊ด
ไอ้พอแล้ว
ทำเป็นสไลด์
พอแล้ว
ถ้าจะเรียกไม้คึกเขาจะมีไม้คึกกลางเหรอ
เดี๋ยวมันจะหก
เอารุดไปไหนยังไม่หมด
อืม อันนี้ก่อน
อืมกินนู่นซะแล้วอันนี้ยังไม่หมดเลยอันนี้อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักนะเนี่ยไม่ใช่อันนู้น
โอ้ชิ้น
เรื่องใหญ่อ่ะ
เฮ้ยเป้ามึงมาด่วนเลย กู
นี่
จะไม่ไหวแล้ว
พ่อ ถ่ายนี่มันดูดิ
ไม่ได้หรอก
รอให้มันเจอเจอ ใหญ่มาก แล้ว เอาใหญ่แล้วปั่น
เนี่ยอะไรข้าวปั้นชอบกินนะ
นี่กินไม่เป็นวะ
แต่ว่าแกไม่ไปซื้อไอ้เปรี่มาสักสองสามอันนะ ใช่ไหมให้ไอ้หน่อยนอนไปถุนมันก่อน
คืออะไรนะ
เป
โอ้ยไม่ต้องหรอก
แม่ไปแม่บอกว่าไปซื้อเปรี่มาแม่จะไปนอนเล่นมา แม่ไม่มีเวลาไปนอนเลย
เรือปูไงนอนแล้ว
เปอะไรนะ
เปรี่อะไร
เปรี่เป็นไง
ตะข่ายนั่นแหละรีตะข่ายสีฟ้าแหละเดี๋ยวเขามาทำเป็นเปนอน
เขาตากข้าวอ่ะ แต่เขาจะเขาจะ เขาจะทำเป็นเป
นี่ที่เขาตากข้าว
นั่นนะรีแบบนั้นนะสีฟ้า
สีฟ้าฟ้าน่ะ
อ๋อ
เออ
ตะข่ายนะ
ตะข่ายรีตะข่าย
เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษอะ
ไม่ขาดเหรอ
อะไรบังแดดอะอะไรนะสแกนเหรอ
เนาะ ให้ที่รุดดีกว่าว่า
บ้านเล่นไปแง่
ให้ที่รุดตกปลาดูด้วยจะตกได้ไหม
เหรอในที่อยู่เหรอ
เดี๋ยวต้องถามว่าเปียสารนี่เพิ่งปล่อย
กระทะ
อะไรครับแมวมาจากตลาดเลยใช่ไหม
บ้านนี่แหละ
ไม่อยู่ตลาดให้ต้นใหญ่
จากใน
วิ่งตาม
ใหญ่กว่าแมวอ่ะ
เห็นอยู่หน้าเอ็นพีใช่ไหมมันจะมีตลาดต้นเก่าตัวเท่าแมวแมวยังกลัว
พี่สาวเรา
ไม่รู้ที่นาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้หกไร่อันนี้เป็นอาณาเขตของเรา
ไม่บอกผมอ่ะผมจะมาให้บ้านสวนอ่ะ อยู่ตึกเออ
บ้านสวนอะนะ
อยู่ทางที่ทางทิ้งขยะน่ะเป็นสองร้อยตัวนั่นก็คือ
ทุกคนพี่สาว
ครับ
เจ้าของบ้าน
ของบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ไม่ใช่นะอย่ามาแย่งกินนะ
น่าจะปั่นแบบนี้เนี่ย
อันนี้ของลูกสมุน
ที่นู่นมีสมุนเหรอ ให้มันนอนนานเลยเหรอ
เดี๋ยวลืม
บอกมันยังไงว่าไม่ให้มันวิ่งตามมา อย่าวิ่งตามมานะอย่างนี้เหรอ ปกติมันวิ่งเข้าบ้านเนี่ย มีลูกสมุนนอนนานอยู่
อันนี้มันหนูนาไม่ใช่เหรอ
ใช่
นึกว่าแบบหนูข้างบ้าน
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมคะลุงถามลูกอร่อย
อร่อยหรือหิว
มาเที่ยวกัน
มาบุกบ้านแล้ว
ลูกหน้าตาดีนี่พ่อโกรธนะเนี่ยถึงว่าพ่อพยายามทำหน้า
ต้องไว้เข่าข้างๆอีกเยอะ
ช้าน้ำก่อนนะเนี่ยรอ
ตัวเป็นทอมเลยนะ ห้าวจัง
นนใส่กระโปรงเขายังใส่กางเกงมานะความที่เขากลัวโป๊
ก็
ไม่อยู่
อยากกิน
เราก็ไปทำงานเหรอ
ไม่รู้ เฮ้ย ไม่กินหมดแล้วเหรอ
ไม่ไม่
อ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะนกนกเหรอ
หนูครับ
หนู
ไว้ขาหุ่นไง
เขาบอกทำงานกับน้าเลยเหรอ
มีหนู
รอมันมันไม่ได้สักทีเลยเนี่ยรอมันทำอยู่เนี่ย ผมเนี่ยพร้อมแล้วมันอ่ะยังไม่พร้อมสักที
นกไปไปดักเอาเลยไง
ตักเอาเอง
อ่ะ
ตีน้อยนะตีเล็ก
ตักเองนำเองหมดเลย
อันนี้เป็นชื่อของมันเลย
เนี่ยใส่ไว้ตามท่อนี่เต็มเลย เห็นไหม
ไม่มีไม่มี
อันนี้มันหนูนาไหมอ่ะ
ท่อระบายน้ำในตลาด
คุยกันมาประมาณสองเดือนแล้วเนี่ย ผมไม่เห็นมันจะว่างติดต่อหน่อยนะเอง รอธุรกิจงานต่อเลย ธุรกิจทำร้าน
ขายอย่างเดียว
เอาไม่อาบน้ำผักไว้เลย
เอาอย่างเดียว
แล้ว
แค่
แล้วทำอะไรกินอะนก
นะ
แล้วทำอะไรกินอะ
ผัด ผัดเผ็ดเผ็ดอ่ะคล้ายๆผัดกะเพรา
ผัดเผ็ด
ไม่ขายขี้เกียจ
วาย
มัน
จริงบางคนก็จะกินหมูกรอบบางคนก็จะกินนั่นกิน
มันก็เหมือนเนื้อหมูนะมั้ง
เนื้อหมูแหละ ให้ชิม
<laughs> ไม่เคยกิน
อาหารป่า
ผมไม่เคยกินเลยนะ
ตลอดแต่หนูไม่เคยกินเป็นไปได้ยังไง
จริงไม่เคยกิน
แต่โกงแต่กวดก็เคยกิน
ของป่ากินหมด แต่ว่าหนู
นี่ก็ป่า
ไม่เคยกิน
ป่าข้าวเลย
หวานข้าว
ว่าเริ่มเมื่อไหร่แค่
นี่ป่าข้าวเลย
ทุกอย่างมีหมดแล้ว ไอ้ตรงนี้รอนานเหลือเกิน